สวัสดีครับ หม่ำจังมาพร้อมกับเมนูอาหารคลีนนะครับ วันนี้จะเป็น <coughs> อกไก่ครับ อกไก่ผัดพริกแห้งนะครับ ก็จะมีอกไก่นะครับ มีพริกแห้งนะครับ หั่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็มีกระเทียมครับ ถ้ามีต้นหอมด้วยอ่ะใช้ต้นหอมลงไปผัดด้วยนะครับ จะน่าทานมากๆ อันนี้เรามีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวกินกับผักเครื่องเคียงพวกแตงกวามะเขือเทศผักกาดหอมพวกนี้ก็ได้นะครับ อ่ะไปดูวิธีทำกันครับ ง่ายๆเลยครับ ครับ เริ่มตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกแห้งลงไปได้เลยครับ เราใส่พริกแห้งลงไปครับ <coughs> ไปคลุกเคล้ากับตัวกระเทียมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่ครับ นี่ครับกลิ่นหอมเริ่มขึ้นมาแล้วครับ โอ้เสียดายไม่มีกลิ่นนี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไก่ครับ นะครับ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยครับ รอให้ไก่สุกก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยครับผม ไก่สุกแล้วครับ <coughs> เราปรุงรสซะหน่อยครับ ด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แบบ low sodium นะครับ ก็ทำอาหารคลีนแล้วก็ใช้ low sodium เนาะ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ให้พอมีรสชาติพอ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูอาหารคลีนง่ายๆครับ ไก่ผัดพริกแห้งนะครับ ถ้ามีต้นหอมด้วยก็ใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็หั่นซอย อ่าไม่ซอยครับ หั่นสักประมาณท่อนละหนึ่งนิ้วอะไรเงี้ยนะครับ ใส่ลงไปผัดด้วย อันนี้ไม่มีครับ ก็กินกับเครื่องเคียงกับผักกาดหอมกับมะเขือเทศก็ได้นะครับ เมนูง่ายๆครับ ลองไปทำทานกันดูครับสำหรับเมนูอาหารคลีนวันนี้ครับ ไก่ผัดพริกแห้งนะ อย่าลืม Subscribe Reality Thailand Channel แล้วก็ติดตามเพจหม่ำจังกันด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ